กลับมาเปิดศึกกันต่อกับศึก สิบสอง ราศีค่ะ ตอนนี้หลายคนอยากจะเช็คดวงตัวเองเต็มแก่แล้ว เอามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้ดวงความรักพังยับเยิน
และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักแค่ไหนช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหน
มาน้องจอยตอบว่า ราศี ราศีเมษค่ะตอบเป็นน้องซันเอาใกล้ตัวเลยนะคะ
ใช่เพราะว่า <coughs> เหมือนว่าความรัก ของราศีเมษนี่จะ ผิดปกติในปีนี้ เพราะว่าอย่างของพี่ป้องนี่คือเมื่อปีที่แล้วไง
อ๋อ
เออของพี่ป้อง
เมถุนเมถุน
เมถุนของปีที่แล้ว
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เอออันนี้พอมีเขามูล
ใช่แล้วก็ซันเองเขาก็ น่ะนะ
น่ะนะคืออะไร
เอามาทางซันเลย
ยัดเยียดให้น้องพี่ซันตอบว่า รา
ราศี
ราศีกุมค่ะพี่บิ๊กค่ะ ไม่ดีไม่ได้ก็เอาให้พังไปเลยดีกว่า เมื่อกี้ยังให้ดูดีๆอยู่เลย ตอนนี้เอาพังไปแล้วกัน
เหมือนเหมือนเหมือนอะไรเพราะว่าเขาก็เรียกอะไรนะ งานไง
คือตอนนี้พี่บิ๊กเขากำลังยุ่งมากครับ มีทั้งรายการต่างๆ ละครก็มี และมีหนังนอกมาด้วยวันนั้นเห็น
หนังนอก
หมายถึงว่าหนังนอกค่ายนอกค่าย
อ๋อหนังนอก
ใช่แล้วเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่ด้วย ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะโฟกัสที่เรื่องงานกับธุรกิจส่วนตัวมากกว่า
ช่วงนี้พังไปก่อน พังไปก่อน
ใช่
แฟนพังไปก่อน
นั่นเนี่ยเนี่ยเขาตอบคุณอ่ะ
เออของเราเราไม่พังงี้
ของผมนี่ก็เรื่อยๆครับไม่ค่อย
พังไปแล้วแล้วกลับมาดีแล้ว
เฮ้ยพังไปแล้วอะไร
พังไปแล้วแล้วกลับมาดีเหรอ
แล้วครับ
อ๋อโชคดีโชคดี
อะไรเนี่ยพี่
พี่เกรซตอบว่าราศีกุมค่ะ
ทำไมอะไร
คือแค่รู้สึกว่าอยากจะตามเขาสักข้อหนึ่ง
เออ
คิดว่าเขาน่าจะโดนบ้างเมื่อกี้ตามเรื่องดีๆแล้วไม่โดน
เอาพังๆบ้าง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางมาก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้แช่งไม่ได้แช่งบอกว่าเขาก็อย่างที่ซันบอกเขางานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ที่ที่
ราศี
ราศีกุม
แต่หล่ออย่างเขาเดี๋ยวเขาก็แป๊บเดียวเขาก็หาใหม่ได้ฮะ
เสือป้องตอบว่า ราศีพฤษภค่ะเป็นราศีพฤษภน้องเมย์ทำไม
ทำไม
เกาะข่าวเข้าไปอย่างนี้
ไม่เราดูข่าวนี่เหมือนก็จะ happy มีความสุข แต่ผมกับเมย์สนิทกันผมแอบถามหลังไมค์เฮ้ยข่าวมาเป็นไงบ้างวะนู่นนี่นู่นนี้ เมย์บอกคำเดียวเลยครับ หนูก็คงงงอยู่เหมือนกันนะพี่ คือเอางี้มันอาจจะไปอะไรเราไม่รู้เรื่องจริงเป็นยังไงใช่ไหมฮะเราก็อย่าไปอยู่เป็นคนนอกเอาเป็นว่าเราไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไร เป็นเคล็ดแล้วกันทักว่าพังอาจจะกลับมารุ่ง
ดีก็ได้
love
โอ้ว่าจะว่าเขาแต่ก็ยังดูกลัวเขาว่ากลับกลัวน้องเขาเสียใจ
เอาเบาๆ
จะว่า
เบาๆเพราะตัวเองแผล
เห็นแล้วแหละว่าบอร์ดเขาเขียนชื่อผม
อ๋อเหรอเอามาน้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์ตอบว่าราศีเมถุนค่ะ
พี่ป้อง
อันนี้หนูก็ตามข่าวเขาเหมือนกัน ก็ข่าวเขาก็ดูยับไม่ไม่แพ้หนูเท่าไหร่
ยับยับแพ้หนูจบเลย ไปเมืองจีนด้วยกันดีกว่าเชื่อ
ไปโชว์ตัวไปโชว์ตัวไปไปโชว์ตัว
อย่าไปอะไรมากไปเมืองจีนด้วยกัน
ค่ะศุภรุจตอบว่า ราศี ราศีเมษค่ะน้องซันค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตามราศีมันได้ยินมาเหมือนกับที่พี่จอย
ที่พี่จอยพูดอ๋อเขาได้ยินข้อมูลเดียวกัน
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าปีนี้มันจริงๆมันมีมันมีมันมีราศีที่ไม่ดีเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่ราศีแหละ ครับ
เราก็เลยเกาะเกาะไอ้พวกที่มันไม่ดีไปก่อนเนาะพี่เมย์ตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะเป็นน้องซัน
อันนี้ไม่ได้แช่งน้องซัน แต่ว่าคนที่ lucky in game ยังไม่ lucky in love งานจะได้ดีๆ แต่ไม่มีแฟน
อะไรอ่ะ
เอามาพี่บิ๊กมีคนตอบพี่บิ๊ก
พี่บิ๊กมูลิลา
พี่บิ๊กตอบว่าราศีเมถุนค่ะเป็นพี่ป้องค่ะ
ทำไมผมมีโอกาสตามงานของพี่เขาครับ มีทุกงานเลยครับ ที่จะต้องมีข่าวเรื่องพี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรผมทักพี่ไว้ก่อนไง แล้วชีวิตพี่จะได้ดีหลังจากนี้ครับ
เออเห็นไหมมันดีนะมันจะว่าเขานะ จะว่าเขานะเออ
ก็ขอให้พี่ไปพบรักแท้ที่เมืองจีนแล้วกันครับผม บางทีเกี๊ยวกุ้งหรือขนมจีบก็อาจจะอร่อยก็ได้
ไอ้ยาตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะน้องซันค่ะทำไม
ทำไมอ่ะ
ราศีที่ไม่แซ่บเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ราศีด้วยกัน เช่นราศีเมษราศีกัน แล้วก็ราศีมีนนะในปีเนี้ยที่ผ่านมาไม่แซ่บไงคือไม่แซ่บมันก็ไม่ไม่ดีหมดไปซะทุกเรื่องอะราศีเมษเนี่ยไม่แซ่บมาเป็นอันดับหนึ่งเลย พอพอไม่ไม่แซ่บไปเป็นหนึ่งเราก็จะดูในลักษณะของคนที่อยู่ในราศีนั้นต่อเออว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูตามนี้ อันนี้ก็แบบว่า อย่าเอาอะไรกับฉันเลยนะ
น้องเอกค่ะน้องเอกตอบว่าราศี ราศี
พี่จอยพี่จอยราศีกันพี่จอย
ไม่แซ่บใช่ไหม
แซวนิดเดียวเองเอากลับซะแบบพังยับเยินเลย
ใช่คือตัวเลือกเยอะที่ใช่คือมันมีเลือกทางที่ดีกว่าขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่จอย
เออได้ทีก็เผาเข้าไป
ฝรั่งชอบนะครับแบบนี้ชอบมาก
กลัวเพราะมันพูดเยอะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นจอยนะ
เป็นพี่จอยครับผม
ครับ คุณตั๊กตอบว่าราศี ราศีกรกฎ
พี่มา
ราศีใดความรักพังก็ต้องเป็นมัมเพราะมัมเนี่ยนอนหันหลังตลอด คนเราเนี่ยเป็นผัวเมียกันอย่านอนหันหลังให้กันค่ะมันต้องหานอนหันหน้าเข้าหากันใช่แต่ไม่ต้องตอบดิฉันนะคะใครห้ามตอบมังกรนะคะเพราะว่าความรักของดิฉันไม่มีพังแน่นอนขาเตียงแข็งแรงค่ะเพราะดิฉันเนี่ยลองขนบรรดาผัวผัวมานอนแล้ว
มาดูคำตอบเขาก่อน
อันนี้มือหรือเท้าเนี่ย
มาค่ะพี่มัมพี่มัมตอบว่าราศี
ชีแน่มาก
ราศีกรกฎตัวเอง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตัวเอง
ทำไมพี่มัมเป็นไง
มันพังเหรอ
ก็พังยับเยินเลยเหรอ
คือมันไม่เคยสมหวังตั้งแต่เกิดนะฮะ เรื่องความรักเพราะฉะนั้นมันเอาตัวเองเป็นหลักว่าชีวิตอย่างเราเนี่ย
มันทำให้เข็ดไหม
มันก็เดี๋ยวนี้เข็ดแล้วค่ะ แล้วก็ยังคิดอีกว่าถ้าเกิดว่าจะรอเรื่องรักแท้เข้ามาหาจนแก่ตายก็หาไปเถิดชาตินี้คงหาไม่ได้ ค่ะ เราก็ต้องยอมรับตัวเองนะคะ
แต่พี่ก็ยังโหยหาความรักหรือเปล่าล่ะ
ไม่เลย
ไม่เลยนะ
ตอนเด็กๆโหยค่ะตอนเด็กโหยแล้วก็
ต้องมีคู่ใช่ไหม
แล้วก็ถูกหลอกมาตลอด
ก็เลยไม่เอาแล้วเนาะ
ถึงตอนนั้นยังความจำเอ้ยเขาเรียกว่ายังไม่มีสมองอะค่ะ
แล้วตอนนี้
ก็ต้องก็ไม่มีเหมือนกัน
ครบแล้วค่ะ ฝัน
ทิ้งราศีที่ในช่วงนี้ดวงความรักพังยับเยินคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี